ปัจจุบันกองทัพฝรั่งเศสมีความแข็งแกร่งติดอันดับที่ 7 ของโลก และมีทัพเรือติดอันดับที่ 17 ของโลก แม้จะไม่ค่อยดูดีมากเท่าไหร่นัก แต่ทุกคนอย่าลืมเลยว่าฝรั่งเศสนั้นพวกเขามีเทคโนโลยีเฉพาะตัวแบบไม่เหมือนใคร และวันนี้เราจะไปส่องอาวุธสุดยอดของกองทัพเรือพวกเขากันกับ 3 เรือดำน้ำกองทัพฝรั่งเศส อันดับที่ 1 เรือดำน้ำโจมตีชั้นเอสบิน มันเป็นเรือดำน้ำที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของฝรั่งเศสในเวลาปัจจุบัน และถือว่าเป็นเรือดำน้ำที่มีประจำการอยู่ในกองทัพฝรั่งเศสมากที่สุดเช่นกัน จำนวนมากถึง 5 ลำ และโดยภารกิจหลักๆของฝรั่งเศส คือการเป็นแหล่งข่าวกรองนานาชาติมาตั้งแต่ยุค 90 ทำให้ตัวเรือมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่เน้นไปในการหลบซ่อนตัว สามารถปฏิบัติการภารกิจพิเศษ การยกพลขึ้นบกและการโจมตีของหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้ อันเข้ามาประจำการตั้งแต่ปี 1983 ตามโครงการจำนวน 6 ลำ สำหรับนโยบายของประธานาธิบดีชาลเดอโกล โอ้โห ดูมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากเลยนะ โดยศักยภาพของเรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 25 นอต หรือ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ขับเคลื่อนด้วยเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อันมีพิสัยปฏิบัติการไม่จำกัด มีความทนทานของตัวเรือสามารถดำน้ำได้ที่ระดับความลึก 300 เมตร และดำอยู่ในใต้น้ำได้ยาวนานสูงสุด 45 วัน ถึง 60 วัน ซึ่งสาเหตุที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม เพราะว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าอยู่ อันต้องพึ่งอากาศในการขับเคลื่อนตัวเรือ แต่เห็นว่าเรือในลำหลังๆมา ก็ได้มีการปรับปรุงไม่ต้องพึ่งพาระบบอากาศแล้วนะ พร้อมกับมีความสามารถจุลูกเรือได้สูงสุด 70 นาย ส่วนระบบอำนวยการรบก็ได้ให้ท่อยิงตอร์ปิโดแบบ advance มาจำนวน 4 ท่อยิง พร้อมกับความสามารถในการวางทุ่นระเบิดใต้น้ำได้อีกด้วย และมันมีขีปนาวุธสำหรับต่อต้านเรือบนผิวน้ำอย่าง Exocet 39 ที่มีระยะการโจมตีในรัศมี 50 กิโลเมตร ซึ่งมันมีราคาในการก่อสร้างจากดีลครั้งล่าสุดในปี 1981 ต่อลำอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทไทย แต่ขอแจ้งอีกครั้งนะครับผมว่าราคานี้เนี่ยคือราคาเมื่อ 40 ปีที่แล้วเลยนะ อันดับที่ 2 เรือดำน้ำโจมตีบาราคูด้าหรือตามฝรั่งเศสเรียกว่าซูฟเคนแล้วต้องบอกทุกคนเลยว่านี่คือเรือดำน้ำโจมตีแห่งอนาคตจากฝรั่งเศส พวกเขายังคงคอนเซปต์เดิมที่ว่าด้วยเรื่องของเรือดำน้ำต้องมีความสามารถในภารกิจแบบบูรณาการ มีเทคโนโลยีของการลักลอบลดการตรวจจับด้วยเรดาร์คลื่นเสียงแม่เหล็กและเครื่องยนต์ที่เงียบ แต่ก็ต้องมีความคล่องตัวที่สูงด้วยสำหรับบทบาทในการต่อสู้กับเรือดำน้ำด้วยกันเอง มีการนำเทคโนโลยีทางอวกาศการบินมาใช้ เพื่อช่วยให้ลูกเรือสามารถใช้ชีวิตบนเรือรอดจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ซึ่งแน่นอนว่ารวมไปถึงคุณสมบัติในเรื่องของการรวบรวมข่าวกรอง และปฏิบัติการพิเศษทางด้านการทหารก็ยังคงจำเป็นอยู่ด้วย มีการนำยานพาหนะไร้คนขับแบบใต้น้ำเข้ามาเสริมศักยภาพในการปฏิบัติการ พร้อมกับระบบควบคุมและออกคำสั่งที่ใช้ AI ในการจัดการทั้งระบบเฝ้าระวัง การช่วยเหลือลูกเรือ และการจัดการเรื่องความปลอดภัย มีการอ้างถึงระบบโซน่าที่ว่าสามารถตรวจจับได้เร็วขึ้นกว่าเดิมมากถึง 10 เท่า โดยศักยภาพของตัวเรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 25 นอตหรือ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ และเสริมมาด้วยกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลแบบภาวะฉุกเฉินจำนวน 2 เครื่องยนต์ อันมีวิสัยปฏิบัติการไม่จำกัด มีความทนทานของตัวเรือสามารถดำน้ำได้ที่ระดับความลึก 350 เมตร อันปฏิบัติการในท้องทะเลได้ยาวนานสูงสุดติดต่อกัน 70 วัน และบนเรือสามารถจุกำลังพลได้สูงสุด 60 นาย ถือว่าแปลกเลยนะ ทั้งที่มีขนาดใหญ่กว่าเรือในคลาสก่อนหน้านี้ถึง 2 เท่า แต่ทว่าการจุกำลังพลเนี่ยกลับน้อยกว่า มีระบบอำนวยการรบที่ยังคงเป็นท่อยิงตอร์ปิโดแบบ advance จำนวน 4 ท่อยิง อันมีขีปนาวุธที่ครบครันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ ต่อต้านอากาศยาน และแบบล่องเรือ ที่จะช่วยขยายการมองเห็นของเรือดำน้ำได้ในระยะไกลสูงสุดถึง 1,000 กิโลเมตร เหล่านี้ล้วนแต่มีการใส่เข้ามาด้วย ซึ่งตามโครงการฝรั่งเศสวางแผนไว้ว่าจะผลิตเรือในคลาสนี้ออกมาใช้งานอยู่จำนวน 6 ลำ 1 ลำสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว และอีก 5 ลำอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยจากดีลปี 2014 มันมีราคาต่อลำตกอยู่ที่ลำละ 51,000 ล้านบาทไทย ส่วนราคาทั้งโครงการพัฒนาอยู่ที่ 400,000 ล้านบาทไทย
But it's too late now. I remember you and me.
อันดับที่ 3 เรือ top class สุด เรือดำน้ำติดขีปนาวุธนำวิถี Le Triomphant ตามภาษาฝรั่งเศส แต่หากจะเป็นภาษาอังกฤษบ้านๆเราเลยจะเรียกว่า Triomphant มันเป็นเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์หนึ่งเดียวของกองทัพฝรั่งเศสในเวลาปัจจุบัน และแน่นอนว่ามันคือที่สุดของกองทัพฝรั่งเศสเช่นกัน มันได้เข้ามาฉายแสงในกองทัพเรือฝรั่งเศสครั้งแรกในปี 1994 หลังพวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่พึ่งพาเทคโนโลยีจากสหรัฐ และด้วยความที่ฝรั่งเศสรู้ดีว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปในอนาคต ฝรั่งเศสจะไม่ได้พบกับสงครามที่ไม่ได้มีการเตรียมการป้องกันไว้ก่อน และไม่ได้เป็นเป้าหมายของชาติมหาอำนาจ สิ่งนี้เองมันจึงส่งผลให้ศักยภาพและการออกแบบของเรือ รวมไปถึงขีปนาวุธนิวเคลียร์ระยะพิสัยการโจมตีนั้นค่อนข้างที่จะน้อยกว่าประเทศมหาอำนาจทางด้านการทหารอื่นๆ ในเวลาปัจจุบัน โดยจากการทดสอบอ้างกันว่าเครื่องยนต์ของตัวเรือทำออกมาได้เงียบเป็นอย่างมาก ซึ่งมันส่งผลดีให้การตรวจจับของเรือยากยิ่งขึ้น อันมาพร้อมกับเทคโนโลยีสไตล์ฝรั่งเศสที่ทันสมัยที่สุดจากภายในประเทศ มีการนำ AI เข้ามาใช้งานสั่งการแทน การใช้กำลังพลซึ่งสามารถลดการใช้แรงงานไปได้ 23 คนจากเรือในคลาสเดิม ซึ่งศักยภาพของเรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 25 นอต หรือ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันขับเคลื่อนด้วยปั๊มเจ็ตจากการใช้พลังงานของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ พร้อมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแบบพลังงานดีเซล 2 เครื่องยนต์ อันมีวิสัยปฏิบัติการไม่จำกัด ตัวเรือมีความทนทาน สามารถดำน้ำได้ที่ระดับความลึกมากถึง 400 เมตร สามารถปฏิบัติการอยู่ในท้องทะเลได้ยาวนานติดต่อกัน 60 วัน และสามารถจุกำลังพลบนเรือได้สูงสุด 112 คน ส่วนเรื่องระบบอำนวยการรบแน่นอนเลยว่ามันคือที่สุดของฝรั่งเศส มันก็จะมาพร้อมกับท่อยิงตอร์ปิโดแบบ advance จำนวน 4 ท่อยิง และท่อยิงขีปนาวุธจำนวน 16 ท่อยิง มีขีปนาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่า M45 อันมีพิสัยการโจมตีได้ไกลสูงสุดถึง 9,000 กิโลเมตร และเสริมมาด้วยขีปนาวุธต่อต้านเรือที่เข้ามาใช้งานร่วม โดยปัจจุบันเรือในคลาสนี้ถูกผลิตออกมาใช้งานอยู่จำนวน 4 ลำ ซึ่งมันมีราคาต่อลำสูงถึงลำละ 120,000 ล้านบาทไทย ก็ถือว่าแพงมากเลยนะ เมื่อเทียบกับขนาดของตัวเรือกับหลาย ๆ ประเทศมหาอำนาจ และนี่คือทั้งหมดของเรือดำน้ำจากฝรั่งเศส ต้องเสริมข้อมูลทุกคนก่อนเลยว่า ในอดีตนั้นใช่อยู่ที่ฝรั่งเศส การพัฒนาอาวุธจะมีชื่อของสหรัฐและชาติในยุโรปเข้าร่วมพัฒนาด้วย แต่มาในยุคปัจจุบัน หรือนับตั้งแต่การสิ้นสุดของสงครามเย็น ส่วนที่สัญญาข้อจำกัดงบประมาณอะไรต่างๆ มันทำให้ฝรั่งเศสต้องแยกตัวและเกิดการพึ่งพาตนเอง นี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เทคโนโลยีของฝรั่งเศสไม่เหมือนกับประเทศไหนในโลก ส่วนเรือดำน้ำก็ถือว่าโอเค ครบสูตรตามแบบฉบับของประเทศมหาอำนาจและเทคโนโลยี แม้จะมีจำนวนเรือน้อยก็ตาม ใครคิดเห็นยังไงกับ EP นี้ก็แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
Fate, running away, we live for today. Young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled.
Too late now, I remember everything and how careless we got. It's too late now, I remember you and me, and how careless we
It's too late now, I remember everything and how careless we could be, and how careless we could be.